ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ อ่า สวัสดีทุกท่านนะครับ เข้ามาแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ เข้ามาแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ อ่า สวัสดีนะครับ สวัสดี เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมานะครับรู้จักกันเกี่ยวกับ อ่า โรคไส้เลื่อนนะครับ บาง บางคลิปนะครับ ผมก็เคยไลฟ์สดไว้นะครับ แต่วันนี้นะครับ อ่า พอดีมีลูกค้าสั่งมาก็เลยจะออกไปส่งสมุนไพร แล้วก็เดี๋ยวก่อนไปส่งเดี๋ยววันนี้เราขอมาคุยกันนะครับ เกี่ยวกับโรคไส้เลื่อนนะครับ อ่า ผู้หญิงนะครับ ผู้ชายทุกคนนะครับก็ต้องนะครับ อ่า ศึกษาไว้นะครับว่าเออโอเคนะครับไส้เลื่อนนี้เป็นที่ไหนและก็เป็นตรงไหนนะครับ ไส้เลื่อนส่วนมากแล้วนะครับ ภาวะที่พบได้บ่อยนะครับ ก็อ่ามักจะเกิดกับคนทุกวัยนะครับ และก็ทุกเชื้อชาติอยู่แล้วนะครับ และก็ทุกภาคนะครับ ก็คือทั่วนะครับ ก็คืออ่าทุกคนทุกวัยนะครับ ก็มักจะมีอาการไส้เลื่อนหรือว่าเป็นโรคไส้เลื่อนนะครับ และก็มีอยู่นะครับด้วยกันหลายชนิด โดยแต่ละชนิดจะมีอาการนะครับ แสดงภาวะนะครับของภาวะแทรกซ้อนนะครับ แนวทางการรักษาและพบได้ในเพศและในวัยที่แตกต่างกันไปนะครับ โดยส่วนใหญ่นะครับมักมีความผิดปกตินะครับ มาตั้งแต่นะครับกำเนิดกำเนิดนะครับ มีส่วนน้อยอาจเกิดขึ้นนะครับ ภายหลังการผ่าตัดช่องท้องนะครับ สาเหตุนะครับของโรคไส้เลื่อนนะครับ โดยนะครับอ่าส่วนใหญ่ไส้เลื่อนมักเกิดจากผนังหน้าท้องนะครับ บางจุดมีความอ่อนแอหรือหย่อนยานนะครับ และก็ผิดปกติซึ่งส่วนมากจะเป็นความผิดปกตินะครับ ที่เป็นมาตั้งแต่กำเนิดทำให้ลำไส้ที่อยู่ข้างนะครับใต้นะครับไหลเคลื่อนนะครับ เข้าไปอยู่ในบริเวณนั้นๆนะครับทำให้เห็นเป็นก้อนตุงนะครับ มีสามารถสังเกตได้นะครับ จะเป็นก้อนตุงๆนะครับ แล้วก็มีส่วนน้อยนะครับที่เป็นความผิดปกตินะครับ อ่าที่เกิดขึ้นภายหลังนะครับ เช่นเกิดจากแผลผ่าตัดนะครับ หน้าท้องโดยมักจะมีอาการแสดงเฉพาะในเวลาที่มีแรงดันในช่องท้องสูงนะครับ เช่นนะครับ เวลาเราจามนะครับ ขณะเวลาเราไอหรือถ่ายนะครับ หรือร้องไห้ หรือหลักๆเลยยกของหนักนะครับ อันนี้นะครับผมเจอมานะครับหลายท่านแล้วนะครับ อาการที่ว่าเป็นโรคไส้เลื่อนนี่ก็คือจะยกของหนักนะครับ ไส้เลื่อนนะครับจะแบ่งได้หลายชนิดนะครับ ตามตำแหน่งที่อวัยวะเคลื่อนนะครับไปอยู่ และตามสาเหตุที่เกิดซึ่งไส้เลื่อนแต่ละชนิดจะมี อาการนะครับของภาวะโรคแทรกซ้อนและก็การรักษาที่แตกต่างกันไปนะครับ ขึ้นอยู่กับตำแหน่งที่เป็นนะครับ เดี๋ยวเรามารู้จักกันนะครับว่ามีไส้เลื่อนอะไรบ้างนะครับ ไส้เลื่อนนะครับมักจะเกิดที่ไหนนะครับ ก็ลองสังเกตกันได้นะครับ มักจะเกิดที่ขาหนีบและก็ที่สะดือและก็กระบังลมนะครับ ไส้เลื่อนตรงหน้าท้องนะครับ เหนือสะดือนะครับ หรือว่าไส้เลื่อนบริเวณที่ต่ำกว่าขาหนีบนะครับ ไส้เลื่อนตรงข้างๆกล้ามเนื้อหน้าท้องก็มีนะครับ ลองสังเกตดูได้นะครับ ทุกท่านลองสังเกตดูนะครับ และก็ไส้เลื่อนภายในช่องเชิงกรานนะครับ และก็ไส้เลื่อนที่เกิดหลังผ่าตัดนะครับ อ่า โรคไส้เลื่อนนี่มักจะเกิดจากผู้ชายและก็ผู้หญิงก็เป็นนะครับ และก็โรคไส้เลื่อนทั้งหมดนะครับ ก็ที่กล่าวมาข้างต้นนี้สามารถรักษาด้วยนะครับ ก็เป็นการแนะนำอ่าสมุนไพรนะครับของเราตัวนี้เลยนะครับ เราแนะนำสมุนไพรนะครับ ตัวนี้ทานนะครับ กี่ชุดนะครับ <coughs> ก็ขึ้นอยู่กับ <coughs> นี่นะครับ ถ้าสมมติว่าใครเป็นไส้เลื่อนนะครับ เวลาไอจามนะครับ ก็มักจะรู้สึกได้ ก็สามารถรู้สึกได้นะครับว่าเราจะเป็นนะครับ มีอาการนะครับ เวลาขณะที่เราไอจามนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ดังที่กล่าวไว้ข้างต้นนี้ไม่ว่าจะเป็นที่ตรงไหนนะครับ อ่า เราก็นะครับสามารถรักษาได้นะครับ ผมขอแนะนำสมุนไพรของเราตัวนี้เลยนะครับ ทานหนึ่งชุดทานได้ สี่สิบห้า วันนะครับ ขายชุดละ เก้าร้อยห้าสิบ บาทสำหรับลูกค้าที่โอนเงินนะครับ ส่วนท่านใดไม่สะดวกโอนนะครับ อ่า บอกชื่อที่อยู่เบอร์โทรผู้รับมาได้เลยนะครับ เราจะส่งนะครับ อ่า ซี โอ ดี ก็คือเก็บมีบริการเก็บเงินปลายทาง แต่ว่าลูกค้าต้องบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาท เป็นชุดละ หนึ่งพัน บาทสำหรับลูกค้าที่เก็บปลายทาง ส่วนลูกค้าที่โอนนะครับ ก็ชุดละ เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ อ่า แล้วก็ตัวสมุนไพรของเรานี้นะครับ อ่า ยังสามารถช่วยรักษาอาการอื่นนอกจากไส้เลื่อนก็เกี่ยวกับปัญหาภายในนะครับ หลักๆของคุณผู้หญิงนั่นเองนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นไส้เลื่อนนะครับ อ่า ริดสีดวงนะครับ แล้วก็มดลูกหย่อนตกขาวนะครับ กระบังลมหย่อน มดลูกไม่กระชับ มดลูกไม่เข้าอู่ น้ำเหลืองเสีย ความดันสูง มะเร็งระยะแรกเริ่ม แล้วก็พวกตกขาว พวกช็อกโกแลตซีสต์นะครับ พวกนี้นะครับก็สามารถรักษาได้นะครับ อ่า หนึ่งชุดหรือสองชุดหายนั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับระยะเวลาอาการว่า อ่า ผู้ป่วยนะครับ มีอาการเป็นมานานแล้วหรือยัง และก็ขึ้นอยู่กับอายุของลูกค้าหรือว่าอายุของผู้ป่วยนะครับ ส่วนข้อห้ามก็ห้ามทานพวกของหมักดองกับเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์นะครับ เดี๋ยวผมจะมีเอกสารวิธีต้มและก็วิธีทานและก็ข้อห้ามนะครับ แนบเอกสารไปให้ด้วยนะครับ เป็นสมุนไพรที่ทานง่ายนะครับ ไม่ได้ยากเลยนะครับ ส่วนวันนี้นะครับ ลูกค้าก็พวกปวดประจำเดือนก็ทานได้นะครับ ปวดประจำเดือนมาไม่ปกติก็ทานได้นะครับ อย่าลืมนะครับสนใจสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด สี่ เก้า สอง หก หก เจ็ด นะครับ ย้ำนะครับ โทร ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด สี่ เก้า สอง หก หก เจ็ด นะครับ และก็สามารถแอดไลน์ได้ที่ ไอ ดี ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด สี่ เก้า สอง หก หก เจ็ด นะครับ ส่วนท่านใดที่ไม่ได้เป็นโรคดังที่ผมกล่าวมาข้างต้นนะครับ เราก็สามารถโทรมาปรึกษาและก็บอกเล่าอาการนะครับ อ่า เป็นโรคอะไรมีอาการอย่างไรทางร้านของเรานะครับ ยินดีจัดสมุนไพรให้ตามอาการของลูกค้านะครับ บอกเล่าอาการเราก็จะจัดสมุนไพรให้ตามอาการนะครับ อย่าลืมนะครับวันนี้นะครับเรามีนะครับ อ่า ที่จะส่งให้ลูกค้านะครับ ก็สองชุดนะครับ เป็นไส้เลื่อนและก็ปวดประจำเดือนนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งชุดเป็นสมุนไพรชุดรวมนะครับ อันนี้ลูกค้านะครับ อ่า มีอาการเป็นเกาต์นะครับ เป็นเกาต์แล้วก็เราก็จัดสมุนไพรนะครับ ส่วนนะครับโรคเกาต์ก็เป็นสมุนไพรชุดรวมนะครับ แล้วก็เจ็บเข่าอะไรอย่างนี้นะครับ ใครอยากได้สมุนไพรบำรุงกำลังหรือว่าโรคไตนะครับ อ่า พวกไทรอยด์ก็สามารถติดต่อความดันเบาหวานได้หมดนะครับ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และก็กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งนะครับ กดติดตามท่านจะไม่พลาดนะครับ คลิปดีๆเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพและก็เกี่ยวกับเรื่องสมุนไพรนะครับ อย่าลืมนะครับ สวัสดีครับ